ฉันกำลังนั่งอยู่ในร้านกาแฟกับเพื่อนของฉันเกรซและพูดคุยกันเรื่องงานแต่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีก3วัน ทันใดนั้นฉันก็สังเกตเห็นบางอย่างสีขาวอยู่ในถ้วยกาแฟมันคือฟันอีเกรซกับฉันตกใจมากและกำลังจะเรียกพนักงานแต่ทันใดนั้นก็มีฟันอีกซี่หลุดเข้าไปในถ้วยจากปากของฉัน ฉันตัวแข็งด้วยความสยองไม่นี่มันเกิดอะไรขึ้นฉันเป็นนักศึกษามหาลัยและฉันกำลังเตรียมตัวที่จะแต่งงานกับแกลมเรารักกันมากและอยู่ด้วยกันแล้วฉันกำลังจะกลับบ้านอยากพบแกลมเร็วๆแต่อยู่ดีๆก็มีชายคนหนึ่งมากระชากกระเป๋าออกจากมือฉัน กว่าจะรู้ตัว เขาก็หายเข้าไปในฝูงชนแล้วไม่นะกระเป๋าตังค์ฉันอยู่ในนั้นแต่ยังดีที่โทรศัพท์ฉันอยู่ในกระเป๋าเสื้อฉันโทรหาแกลมและบอกเขาสิ่งที่เกิดขึ้นเขาบอกฉันว่าอย่าเพิ่งเครียดและให้รีบกลับบ้านก่อนเขากับแมนดี้กำลังรอฉันอยู่แมนดี้เป็นน้องสาวต่างแม่ของแกลมเธอชอบไปเที่ยวกับเราบ่อยๆเมื่อกลับถึงบ้านแมนดี้และแกลมคุยกันอยู่ในครัวฉันจูบแกลมที่แก้มแมนดี้เห็นแล้วก็บอกว่าเธอจะหึงแล้วนะแล้วเธอก็ยิ้มแน่นอนว่าแบบน้องสาว พวกเรานั่งดื่มชากันฉันเล่าให้แมนดี้ฟังว่าฉันฝันที่จะมีรอยยิ้มที่สมบูรณ์แบบในงานแต่งงานฉันอยากไปฟอกฟันขาวแต่แล้วกระเป๋าตังค์ของฉันก็ถูกขโมยแมนดี้โบกมือทันทีและบอกว่าเธอจะช่วยนัดกับหมอฟันที่เธอรู้จักให้และเธอจะดูแลค่าใช้จ่ายเองถือเป็นของขวัญวันแต่งงานฉันกอดแมนดี้ แกลมมีน้องสาวที่ดีจริงๆ วันรุ่งขึ้นฉันไปหาหมอฟันแต่ทันทีที่ฉันนั่งเก้าอี้ทำฟัน เขาก็ยื่นครีมมาที่ปากฉันทันทีฉันกดตัวเองลงกับเก้าอี้และบอกว่าฉันมาเพื่อฟอกฟันเท่านั้น หมอฟันตบหน้าผากของเขาบอกว่าเขาคงทำงานหนักไป และไปหยิบเครื่องมืออื่นๆผลลัพธ์ออกมาดีมาก ฟันของฉันขาวสะอาด หลังจากขอบคุณหมอฉันก็กลับบ้านและเข้านอนทันทีด้วยความเหนื่อยล้าเช้าวันต่อมาฉันมาพบกับเกรซเพื่อนของฉันฉันอยากจะอวดรอยยิ้มสวยของฉันแต่ที่ร้านกาแฟแทนที่จะได้โอ้อวดฉันกลับต้องกรีดร้องด้วยความสยองฟันของฉันหลุดออกมาทีละซี่ทีละซี่และฉันก็ทำอะไรไม่ได้เลยคนรอบข้างเริ่มมองมาที่ฉัน ฉันลุกขึ้นวิ่งกลับไปหาหมอฟันทันที เขาต้องช่วยฉัน หลังตรวจเสร็จเขาบอกว่าฉันแพ้สารฟอกฟัน เขาสามารถทำฟันเทียมให้ฉันได้แต่พวกมันมีราคาแพงมาก ฉันรู้สึกสิ้นหวังเพราะไม่มีเงิน และฉันกำลังจะแต่งงาน หมอฟันเสนอให้ฉันครอบฟันทอง แต่ฉันโบกมือฉันไม่ต้องการอะไรจากคุณอีก ฉันร้องไห้กลับถึงบ้านแล้วฉันก็สังเกตเห็นพัสดุชิ้นหนึ่งอยู่ที่หน้าประตูนี่คือชุดแต่งงานที่แกลมสั่งให้ฉันบางทีนี่อาจจะทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นก็ได้ฉันเปิดกล่องด้วยความคาดหมายแต่ก็ต้องตัวแข็งนิ่งแทนที่จะเป็นชุดแต่งงานสีขาวกลับมีชุดสีน้ำตาลสกปรกอยู่ข้างใน ฉันไม่เข้าใจเลยแต่แกลมไม่น่าสั่งผิดนามสกุลของเขาอยู่บนกล่องมีเพียงชื่อย่อเท่านั้นที่ต่างกันเห็นได้ชัดว่าคนส่งอาจจะสับสนฉันโทรหาร้านเสริมสวยเพื่อจัดการทันทีแต่พอฟันที่ร่วงไปฉันถึงพูดไม่ชัดพนักงานร้านจึงไม่เข้าใจและในที่สุดฉันก็เสียฟันไปอีกหนึ่งซี่ ฉันวางสายแล้วโยนโทรศัพท์ลงบนโซฟาให้ตายสิ จากนั้นโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง เป็นแกรม แต่พระเจ้า ฉันพูดไม่ได้ ฉันต้องตัดสายและส่งข้อความบอกว่าฉันอยู่ที่บ้านเพื่อน ฉันไม่อยากให้เขาเห็นฉันสภาพนี้ แกรมเตือนฉันว่าเราจะทานอาหารเย็นกับพ่อแม่ของเขาในตอนเย็น พวกเขาเป็นนักเดินทางและกำลังจะมาพบฉันครั้งแรกก่อนงานแต่ง เวลาช่างเป็นใจจริงๆ แต่ฉันปฏิเสธไม่ได้ ในตอนเย็น แกรม แมนดี้ น้องสาวของเขา และฉันกำลังรอพ่อแม่แกรมอยู่ที่ร้านอาหาร แกรมจะจูบฉัน แต่ฉันหันไปหาแมนดี้ เธอบอกให้ฉันยิ้มหน่อย ฉันจึงคว้าแก้วทันทีและดื่มน้ำผลไม้รสแปลกๆ เพื่อจะได้ไม่ต้องคุยกับใคร ฉันค่อยๆผ่อนคลายลงและหัวเริ่มหมุนติ้ว ฉันอยากพูดคุยไม่รู้จบ โดยไม่สนใจฟันที่หายไปแล้ว ฉันอ้าปากและแกรมมองมาที่ฉันอย่างไม่เชื่อสายตา แต่จู่ๆเพลงโปรดของฉันก็เริ่มเล่น ฉันลุกขึ้นทันทีและเริ่มสนุกกับมันเหมือนเป็นโอกาสสุดท้ายของชีวิต คนอื่นๆนั่งอยู่ในที่นั่งของตัวเอง มองฉันอย่างตกใจ พวกคนน่าเบื่อ จากนั้นก็มีคู่สามีภรรยาสูงอายุเข้ามาในร้านอาหาร แต่ชายคนนั้นดูหล่อมาก เหมือนแกรมในวัยชรา ฉันเข้าไปเล่นสนุกกับเขาทันที และลากเขาไปเต้นรำด้วย แต่ชายคนนั้นโกรธและผลักฉันออกไป ฉันสะดุดล้มจนชนกับโต๊ะ แกรมที่ดูกังวลมากช่วยฉันและบอกฉันอย่างโกรธเคืองว่านี่คือพ่อแม่ของเขา พ่อกับแม่ เราได้พบกันแบบสนุกจริงๆ ฉันหัวเราะแล้วรู้สึกว่าฟันหลุดอีก 2-3 ซี่ หนึ่งในนั้นตกลงไปในแก้วของคุณแม่ เธอตกใจมากจนไม่ทันสังเกตเห็น และยกแก้วขึ้นเข้าปาก เธอจีบน้ำแล้วฟันก็ติดคอของเธอจนสำลักอย่างรุนแรง ทุกคนมองมาที่ฉันด้วยความตกใจ และฉันก็ไม่สนใจ ฉันหัวเราะออกมาดังๆ กลางห้องโถง แต่แกลมไม่สนุกด้วย เขาดูอารมณ์เสียและเอาแต่ส่ายหัว แล้วยามก็พาฉันไปนั่งลง ไม่ ฉันจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ฉันหยิบอาหารจากจานของแขกและเริ่มขว้างไก่ใส่ยาม แต่ฉันก็ยังถูกจับได้ และแกลมก็พาพ่อแม่ของเขาออกจากร้านอาหาร ฉันอยากวิ่งตามพวกเขา แต่ยามคุมตัวฉันไว้ เฮ้ ปล่อยนะ คู่หมั้นของฉันอยู่ที่นั่น ฉันเกือบจะหลุดไปได้ แต่ทันใดนั้นฉันก็ล้ม แล้วทุกอย่างก็มืดลง ฉันตื่นขึ้นมาในห้องขังด้วยอาการปวดหัวรุนแรง ฉันจำอะไรไม่ได้เลย มันมีอะไรอยู่ในน้ำผลไม้ของฉัน ฉันรู้สึกตัวว่าตัวเองไม่มีฟันเลย ฉันดูเหมือนหญิงจรจัด ไม่ใช่เจ้าสาว เกรซมาประกันตัวฉัน แล้วบอกว่าฉันโวยวายเป็นชั่วโมง เจ้าหน้าที่จึงเรียกตำรวจให้เอาฉันไปไว้ในห้องขัง ฉันกลัวที่จะจำฝันร้ายได้ทั้งหมด แกรมคงไม่ยกโทษให้ฉัน หลังจากขอบคุณเกรซ ฉันไปหาแกรมทันที ฉันต้องรักษาความสัมพันธ์ของเรา แต่แมนดี้เป็นคนมาพบฉันที่หน้าประตู ฉันดีใจ แต่จู่ๆเธอก็ตะคอกว่าไม่ยอมให้ฉันเข้าไป เฮ้ย ฉันมีเรื่องสำคัญจะบอกแกรม แต่เธอยืนหยัด ฉันกำมือแน่น ไม่ แกรมต้องรู้ความจริงก่อนที่เขาจะเลิกกับฉัน ฉันผลักแมนดี้ออกไปและรีบเข้าไปในห้องของแกรม เขามองมาที่ฉันอย่างขุ่นเคืองและเจ็บปวด ฉันสูดหายใจเข้าลึกๆ มันยากที่จะพูดโดยไม่มีฟัน แต่ฉันพยายามแล้ว แกรม ฉันไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้น ฉันรักคุณ แต่แล้วแมนดี้ก็มาลากฉันออกไป และตะโกนบอกแกรมว่าอย่าไปเชื่อคนบ้าแบบฉัน น้ำตาไหลอาบแก้มของฉัน ไม่จริงนะ ฉันสารภาพอย่างสิ้นหวังที่ประตู ฉันกำลังตั้งท้องลูกของคุณ แมนดี้เริ่มตะโกนทันทีว่าเด็กคนนั้นไม่ใช่ของเขา และพยายามผลักฉันออกจากประตู แต่คราวนี้แกรมบอกให้เธอหยุด แมนดี้ไม่ยอมปล่อยฉันออกไป และแกรมก็ถามอย่างสงสัยว่าทำไมฉันถึงไม่บอกเขาก่อนหน้านี้ ฉันร้องไห้สะอื้น มันควรจะเป็นเซอร์ไพรส์สำหรับงานแต่งของเรา แต่ตอนนี้ฉันไม่แน่ใจแล้วว่ามันจะเกิดขึ้นไหม และฟันของฉันก็เริ่มร่วง หลังจากที่ฉันพบหมอฟันของแมนดี้ ชุดที่คุณสั่งก็กลายเป็นสีน้ำตาล น้ำผลไม้แปลกๆ ราวกับว่าทุกคนต่อต้านการแต่งงานของเรา แกรมยืนครุ่นคิด ฉันพร้อมรับเรื่องเลวร้ายที่สุดแล้ว แต่จู่ๆเขาก็พูดขึ้นว่า ผมไม่ได้สั่งชุดให้คุณ แต่มีนามสกุลของคุณอยู่ แล้วฉันก็มองไปที่น้องสาวของเขาด้วยความตกใจ แล้วก็นึกขึ้นได้ มีชื่อย่อของเธออยู่บนกล่องชุด และเธอก็แนะนำหมอฟันให้ฉันด้วย แมนดี้เริ่มถอยหลังอย่างช้าๆ และบอกแกรมว่าอย่าฟังเรื่องไร้สาระของฉัน แกรมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา และขู่ว่าเขาจะโทรหาหมอฟัน และค้นความจริงจากเขา เขาไม่ยอมเสียใบอนุญาตของตัวเองเพื่อช่วยแมนดี้ปิดบังแน่ๆ แมนดี้กำหมัดแน่น และจู่ๆเธอก็กรีดร้องว่าเธอหลงรักแกรมมาตั้งแต่เด็ก และฉันคือมือที่สามในความสัมพันธ์ที่สวยงามนี้ นั่นเป็นเหตุผลที่เธอพยายามทำลายงานแต่งงาน เธอวางแผนทำลายฟันของฉัน ใส่ยาลงไปในน้ำผลไม้ แต่ทุกอย่างก็ไร้ประโยชน์ ดังนั้นเธอจึงต้องจัดการเรื่องนี้ด้วยมือของเธอเอง วินาทีต่อมาแมนดี้จะโจมตีฉัน เธอตะโกนว่าเธอจะไม่ปล่อยแกรมให้ฉัน แต่แกรมดึงเธอออกไปพร้อมคำรามว่าแมนดี้ห้ามเข้าใกล้ฉันอีก เธอเป็นแค่น้องสาวของฉัน แกรมพูดแล้วหันมาหาฉัน แกรมมองเข้าไปในดวงตาของฉันและพูดว่า และเธอคือคนรักของฉัน เป็นพรหมลิขิตและเจ้าสาวของฉัน ฉันใจละลายด้วยความสุข แน่นอนว่างานแต่งงานต้องเลื่อนออกไปเล็กน้อย และกลายเป็นงานที่สมถะมากขึ้น แกรมใช้เงินส่วนใหญ่ไปกับค่าฟันเทียมของฉัน แต่ถึงอย่างนั้นเราก็มีงานแต่งและมันก็สวยงามมาก แมนดี้ไม่ได้รับเชิญ เราผจญภัยกับเธอมามากพอแล้ว แกลมยังทะเลาะกับผู้ร่วมงานคนหนึ่งจนฟันหักไปหนึ่งซี่ แต่นี้เป็นเพียงการเพิ่มเสียงหัวเราะให้กับวันที่มีความสุขที่สุดในชีวิตของเรา ฉันตระหนักได้ว่าแม้แต่คนที่ใกล้ตัวเราที่สุดก็ทำผิดพลาดได้ แต่ไม่มีอุปสรรคใดๆ มาทำลายรักแท้ได้ คุณชอบวิดีโอนี้ไหมคะ ฝากกดติดตามและกดไลค์สนับสนุนช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดี ฉันชื่อเฮเลน อายุ 18 ปี คุณเคยรู้สึกเขินอายในรูปร่างหน้าตาของตัวเองหรือเปล่า ประมาณว่าต้องใส่เหล็กดัดฟัน หรือคอยซ่อนหูที่กางเอาไว้ สถานการณ์ของฉันมันเศร้ากว่านั้น เพราะว่าฉันไม่มีฟันเลยสักซี่ และด้วยเหตุผลนี้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตรักของฉันก็เลยเศร้ามาก ดูวิดีโอนี้ให้จบแล้วคุณจะพบว่า ถึงคุณจะมีปัญหาเหมือนกับฉัน แต่คุณก็มีความสุขได้ ฉันเกิดมากับสภาวะที่หายากมาแต่กำเนิด การไม่มีฟันเลยสักซี่ ฟันของฉันไม่ขึ้นมาเลย มันฟังดูน่ากลัว แต่ฉันก็พยายามไม่สิ้นหวัง ถ้าคุณต้องสูญเสียอะไรมาตั้งแต่เกิด คุณจะอดทนกับความสูญเสียนั้นได้ เพราะว่าคุณไม่มีอะไรจะเปรียบเทียบด้วย ฉันไม่รู้ว่าฉันจะต้องมีชีวิตอยู่ยังไง เพื่อพยายามพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่า ฉันไม่ใช่สัตว์ประหลาด ฉันจะยิ้มแบบไม่ละอายใจได้ยังไง ทำเหมือนว่าฉันยังมีฟันอยู่ ทั้งที่ความเป็นจริงแล้ว ฉันไม่มีมันเลยก็ตาม หมอบอกว่าการปลูกถ่ายอวัยวะเป็นข้อควรระวังสำหรับการเติบโตของร่างกาย เพราะฉะนั้นจนกระทั่งฉันพร้อม ฉันต้องใส่ฟันปลอมไปก่อน ฉันรู้ว่ามันเป็นเรื่องที่สาหัสอยู่ แต่ฉันเป็นแค่เด็กวัยรุ่นธรรมดาคนหนึ่ง ฉันเพิ่งจะจบชั้นมัธยมแล้วก็เข้ามหาวิทยาลัย นี่เป็นความสำเร็จที่ยอดเยี่ยมสำหรับฉัน ครอบครัวของฉันเชื่อว่าฉันจะมีอนาคตที่ดีในวันข้างหน้า ฉันหวังว่าฉันจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง ในที่ที่ไม่มีใครรู้ปัญหาของฉัน ฉันจะได้เจอเพื่อนใหม่ๆ แล้วก็เจอกับความรักครั้งแรกในที่สุด คุณเจอความรักครั้งแรกของคุณหรือยัง มันเกิดขึ้นได้ยังไง หรือว่าคุณยังคงตามหามันอยู่ ฉันไปโรงเรียนด้วยความหวังว่าจะมีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็ได้ประสบการณ์ที่น่าสนใจ บางทีฉันอาจจะเจอคนรักของฉัน ถึงแม้ว่าฉันจะใส่ฟันปลอมที่เก่ามาก แล้วก็ไม่สบายตัวอย่างมากก็ตาม พวกมันต้องถูกเปลี่ยนบ่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่คุณกำลังโต แต่กระบวนการเปลี่ยนมันใช้เวลานานแล้วก็ราคาแพง ฉันก็เลยกำลังต่อคิวรอฟันใหม่ แล้วก็อยู่กับอะไรที่มีไปก่อน ฉันตัดสินใจที่จะไม่ไปเตะๆในห้องอาหาร ฉันไม่ได้อยากจะทำให้ตัวเองเป็นที่สนใจ หรือถามคำถามอะไรที่ไม่ถูกกาลเทศะ ฉันก็เลยกินข้าวกลางวันมื้อแรกใต้บันไดถัดจากห้องเก็บของของภารโรง และภารโรงคนหนึ่งก็จับได้ตอนที่ฉันกำลังถอดฟันปลอมออกมาพอดี มันน่าละอายในตอนแรก แต่เขาก็ดูไม่ได้สังเกตอะไรเท่าไหร่ อ๋อ เขาชื่อแซม แล้วเขาก็มีแมวเชื่องๆอยู่ตัวหนึ่ง เขาสัญญาว่าจะเอามันมาให้ฉันดูสักครั้ง มันก็ดูไม่ได้เป็นวันแรกที่เลวร้ายมาก แต่การมีเพื่อนคนแรกเป็นภารโรงก็ดูเหมือนจะไม่เพียงพอสักเท่าไหร่ เพื่อนบ้านของฉันก็เลยโชว์แอปหาคู่ที่ใช้หาผู้ชายที่อยู่ใกล้ๆกัน ฉันตัดสินใจติดตั้งแอปด้วยตัวเอง เพื่อนใหม่ดูจะมีประโยชน์มาก ฉันจะได้เพื่อนใหม่ๆมากขึ้น ฉันก็เลยใช้แอปนั่น ถ้าฉันรู้นะว่ามันจะออกมาเป็นยังไง คนแรกก็คือจอห์น ผู้ชายผมหยิกดูดี เขาหาที่ออกเดทที่อื่นที่ดีกว่าร้านพิซซ่าไม่ได้ มันไม่ใช่ความผิดของเขา เขาไม่รู้ว่าฉันพิเศษ ฉันไม่ได้กินพิซซ่า แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นมิลค์เชคแทน ต่อมาจอห์นก็ให้ลูกอมกับฉัน ฉันคิดว่ามันเป็นโลลิปอป แต่มันกลับเป็นลูกอมแบบเคี้ยวได้ แล้วมันก็ติดฟันฉัน แย่ละ ปากของฉันเปิดไม่ได้ ฉันก็เลยตอบคำถามของจอห์นไม่ได้ด้วย ฉันพึมพำบางอย่าง แล้วก็พยายามจะวิ่งไปเข้าห้องน้ำ แล้วเขาก็คิดว่าฉันป่วย เขาก็เลยจะเรียกหมอ ฉันให้เขาโทรหาหมอไม่ได้ ก็เลยตะโกนออกไปว่า ไม่ แล้วฟันบนของฉันก็ตกลงมา จอห์นวิ่งหนีไปทันที ต่อมา ก็เป็นวิลเลียม ผู้ชายที่หล่อมาก เหมือนในฝันเลย พวกเราไปเที่ยวสวนสนุกด้วยกัน ทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี จนกระทั่งวิลเลียมพาฉันไปขึ้นโรลเลอร์โคสเตอร์ ฉันเป็นคนขี้กลัว แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลหรอก วิลเลียมจะเข้าใจมันในไม่ช้า พวกเรารีบวิ่งเข้าไปในรถ แล้วพอรถวิ่งมาถึงทางลาดชัน ฉันก็กรีดร้องออกมาด้วยความกลัว แล้วขากรรไกรของฉันก็หล่นออกมาจากปากมาตรงหน้าฉัน โชคดีที่ฉันคว้ามันไว้ได้ แน่ละวิลเลียมสังเกตเห็นมัน แล้วฉันก็ไม่ลืมหน้าของเขาเลย วิลเลียมลมจับตอนที่เห็นมัน จริงๆนะ เขาเป็นลมไปเลย ฉันต้องโทรเรียกรถพยาบาลมารับเขา แล้วเขาก็มาได้สติที่โรงพยาบาล ฉันคิดว่าฉันฆ่าเขาไปแล้วเสียอีก รางวัลเด็กที่เลวร้ายที่สุดในโลก ถูกมอบมาให้ฉันแล้ว ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรอีก ไม่มีการนัดเดทกับผู้ชายคนไหนแล้วทั้งนั้น มันมากเกินพอแล้วสำหรับชีวิตใหม่นี่ พอฉันไปโรงเรียนในวันถัดไป ฉันก็สังเกตเห็นทันทีว่านักเรียนคนอื่นๆกำลังมองมาที่ฉัน แล้วก็หัวเราะคิกคักกันลับหลังฉัน มันเหมือนฉันกลับไปที่โรงเรียนเดิมอีกครั้ง แล้วฉันก็เห็นจอห์นกำลังยืนอยู่ตรงตารางเรียน โธ่เอ้ย นี่เขาเรียนอยู่กับฉันด้วยเหรอ ฉันทำพลาดไปแบบนี้ได้ยังไง ฉันพยุงตัวเองไว้ไม่ให้ล้ม แต่พอใครคนหนึ่งตะโกนขึ้นมาว่า เฮ้ ฟันหล่อไหนลองยิ้มหน่อยสิ ฉันก็รู้สึกตัวเองแตกออกเป็นเสี่ยงๆ วิ่งไปใต้บันได แล้วก็ร้องไห้โฮออกมา คุณเคยต้องเจอกับการขายหน้าท่ามกลางสาธารณชนหรือเปล่า แล้วคุณจัดการกับมันยังไง ฉันร้องไห้สะอึกสะอื้น มันเจ็บปวด มันเหมือนเป็นความผิดของฉันที่ฉันเกิดมาเป็นแบบนี้ ฉันคิดว่าโรงเรียนเก่าแย่สุดๆแล้ว แต่เปล่าเลย ตอนนี้มันแย่กว่าเก่า เพราะว่าไม่มีใครที่นี่ที่จะเข้าใจแล้วก็สามารถปลอบฉันได้เลย ใครบางคนรบกวนการร้องไห้ของฉัน ด้วยการยื่นผ้าเช็ดหน้ามาให้ แซมนั่นเอง แล้วก็แมวดำตัวใหญ่ที่กำลังคลอเคลียตรงขาของเขา แซมถามฉันว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วเขาช่วยอะไรได้หรือเปล่า นี่เขาไม่รู้เลยเหรอว่าทางโรงเรียนกำลังพูดถึงเรื่องอะไรอยู่ หรือเขากำลังแกล้งทำเพื่อไม่ให้ฉันโกรธ อะไรก็ช่าง ฉันไม่ได้บอกเหตุผลที่ทำให้ฉันร้องไห้ แซมแนะนำให้ฉันรู้จักกับเจ้าเหมียว พวกเขาเบี่ยงเบนความสนใจฉันไปจากเรื่องเลวร้ายทั้งหมดนี้ได้ ถ้าแซมจะน่ารักกว่านี้ หูไม่ยาวแล้วก็ผอมหน่อย ฉันว่าฉันคงตกหลุมรักเขาไปแล้วล่ะ เขาเป็นคนดีคนหนึ่งแล้วก็น่าสนใจ เขาชอบอ่านหนังสือแล้วก็ทำให้ฉันหัวเราะได้บ่อยๆ ในตอนเย็นฉันได้รับข้อความในแอปจากผู้ชายหน้าตาน่ารักมากคนหนึ่ง เขาชวนฉันออกไปข้างนอก ด้วยความสัตย์จริงหลังจากเกิดเรื่อง ฉันไม่อยากจะไปไหนเลย แล้วแอปนี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ฉันอารมณ์เสีย แต่ผู้ชายคนนี้ก็ตื้ออย่างน่าประหลาด เพื่อนบ้านของฉันมาช่วยเลือกเสื้อผ้าให้อย่างรวดเร็ว ฉันถูกกล่อมด้วยปาฏิหาริย์บางอย่าง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม ผู้ชายคนนั้นชื่อดีแลน เขาสูง หุ่นดี แล้วก็ตลกมาก เขาเป็นผู้ชายที่น่าสนใจคนหนึ่งเลยแหละ น่าประหลาดที่เดทแรกของเรา กลับผ่านไปได้ด้วยดี เขายังบอกว่าเขาชอบรอยยิ้มของฉัน ฉันตัดสินใจที่จะให้โอกาสตัวเองอีกครั้ง แล้วทุกอย่างก็ดำเนินต่อไป ส่งข้อความแล้วก็โทรหากัน ดีแลนจะมาคอยฉันหลังโรงเรียนเลิกเกือบจะทุกวัน เพื่อจะเดินไปส่งฉันที่บ้าน หรือไม่ก็ไปดูหนังกับฉัน พวกเราคุยกันอย่างสนิทสนมมาเป็นเวลา 2-3 สัปดาห์แล้วตอนนี้ แล้วฉันก็ตัดสินใจที่จะสารภาพกับเขา บอกเขาว่าฉันมีลักษณะพิเศษยังไง ดีแลนแสดงออกอย่างสุขุม แม้กระทั่งขอให้ฉันโชว์ให้เขาดูหน่อย ฉันลังเลอยู่นานคิดว่านี่จะทำลายทุกอย่าง แต่ท้ายที่สุดเขาก็โน้มน้าวฉันสำเร็จ อีกละ เหมือนตอนเดทแรกของพวกเรานั่นแหละ ฉันก็เลยถอดฟันปลอมของฉันออก โชว์ให้เขาเห็นว่าฉันเป็นยังไง เขาบอกว่าไม่เห็นมีอะไรน่าอายเลย ฉันเกือบจะร้องไห้โฮออกมา หลายปีมานี่ฉันต้องอยู่กับคำตัดสินแล้วก็การหัวเราะเยาะอย่างต่อเนื่อง แต่ในที่สุดฉันก็ถูกยอมรับในสิ่งที่ฉันเป็น แล้วเขาก็จูบฉัน ฉันไม่เคยมีความสุขแบบนี้มาก่อนเลย ฉันอยากจะหยิกตัวเองเพื่อดูว่านี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆ ทุกอย่างมันน่ามหัศจรรย์ วันต่อมาดีแลนก็หายไป ฉันส่งข้อความหาเขา โทรหาแต่เขาก็ไม่รับสาย ฉันไม่รู้ว่าฉันจะคิดอะไรได้อีก ฉันพยายามจะติดต่อหาเขาตลอดสัปดาห์ แต่มันเหมือนกับว่าเขาหายตัวไปเลย เขากำลังยุ่ง หรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกันแน่ ฉันคิดถึงเขาจนแทบจะเป็นบ้า ในตอนเช้าวันจันทร์ ความวุ่นวายก็เกิดขึ้นที่โรงเรียน ใบปลิวถูกโปรยไปทุกที่ สร้างความสนใจไปทั่วทั้งแคมปัส ผู้คนดู ถ่ายรูปแล้วก็หัวเราะ ฉันสงสัยว่ามันเกี่ยวกับอะไร แล้วฉันก็เห็นดีแลน จอห์นเองก็อยู่กับเขา พวกเขาเป็นเพื่อนกันเหรอ ไม่ พวกเขาสังเกตเห็นฉัน แล้วก็สามารถอธิบายทุกอย่างเกี่ยวกับฉันให้กันและกันฟังได้ มันกลายเป็นว่าจอห์นเล่าเรื่องที่ไปเดทกับฉันให้ดีแลนฟัง แล้วดีแลนก็เกิดสนใจขึ้นมา แบบว่าการจูบกับเด็กผู้หญิงที่ไม่มีฟัน มันน่าจะแปลกดี เขาแค่หลอกใช้ฉัน ฉันขยะแขยงทั้งตัวเขาแล้วก็ตัวฉันเอง ช่างเลวอะไรอย่างนี้ ฉันหลงเชื่อคนแบบนี้ได้ยังไง แล้วฉันก็สังเกตเห็นใบปลิวในมือของผู้ชายคนหนึ่ง ใบปลิวที่มีผู้คนหัวเราะเยาะไปทั่วทั้งโรงเรียน ฉันอยู่บนใบปลิวนั่น กำลังยิ้มด้วยปากที่ไม่มีฟันของฉัน ฝันร้ายชัดๆ ฉันรู้สึกว่าตัวของฉันชาไปหมด แล้วน้ำตาก็เริ่มไหลออกมาจากตา ทุกอย่างเบลอไปหมด ฉันตื่นขึ้นมาใต้บันได แซมกำลังโอบฉันไว้แน่น เขาพยายามปลอบให้ฉันสงบลง แล้วก็พูดว่า คนพวกนั้นงี่เง่า พวกเขาเป็นแค่คนโง่ๆที่เห็นแก่ตัว เขามองมาที่ฉันแบบที่ไม่เคยมีใครมองฉันแบบนี้มาก่อน มันกลายเป็นว่าแซมชอบฉันมานานแล้ว เขาเจอฉันบนโซเชียล ชอบรูปของฉัน แล้วก็ส่งข้อความบางอย่างมาหาฉัน แต่ฉันมัวแต่สนใจอย่างอื่น ก็เลยไม่ได้ใส่ใจสัญญาณที่เขาส่งมาให้ วันที่เลวร้ายที่สุดในชีวิต กลับเป็นวันที่มีความสุขที่สุดในชีวิต เพราะว่าในที่สุดฉันก็ได้เจอกับคนที่ไม่สนใจในรูปร่างหน้าตาของฉัน ฉันได้เจอกับคนที่เขาแคร์ฉันด้วยใจจริง บางทีการได้เจอกับเขา มันก็มีค่ามากพอกับการที่ฉันอดทนกับการถูกหัวเราะเยาะมาโดยตลอด กดติดตามช่องของเราให้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆค่ะ